สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ ไปอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2023-2024 นัดที่ 2 กันนะคะ คืนวันอังคารที่ 3 ตุลาคม 2566 23:45 นาทีแข่งขันกัน 2 คู่ เรดบูลซัลซ์บวกลงสนามพบกับเรอัลโซเซดาดยูเนียนเบอร์ลินเปิดบ้านพบกับบราก้า จากนั้นคู่ 2 นาฬิกาจะลงทำการแข่งขันพร้อมกันทั้งหมด 6 คู่ค่ะ อินเตอร์มิลานลงสนามพบกับเบนฟิก้า นาโปลีเปิดบ้านพบกับเรอัลมาดริด PSV ไอโฮเฟนพบกับเซบียา ลองลงสนามพบกับอาร์เซนอล โคเปเฮเกนพบบาเยิร์นมิวนิก และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับกาลาตาซาราย คืนวันพุธที่ 4 ตุลาคม 2566 23:45 นาทีเนี่ยแข่งขันกัน 2 คู่นะคะ รอยัลอันต์เวิร์ปลงสนามพบกับชัคตาโดเนตแอตเลติโกมาดริดพบกับเฟเยนูร์ดส่วนคู่ 2 นาฬิกาแข่งขันกัน 6 คู่ค่ะ FC ปอร์โตพบกับบาร์เซโลนาโซเวนาสเวดาพบกับยังบอย ไลซิกพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับปารีสแซงต์แชร์แมง ดอร์ทมุนด์ลงสนามพบกับเอซีมิลาน และเซลติกจะพบกับลาซิโอ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขัน ตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวครบทุกลีก ผ่านช่องทาง Sportbar News Channel ค่ะ